ว่ามีปัญหาส่วนเกินเรื่องต้นขาอ้วนขึ้น แล้วก็จะมีปัญหาส่วนเกินเยอะ ผิวเปลือกส้ม กินช่วงเวลาตอนดึกเนี่ยพอกินเสร็จแล้วก็นอน วาเป็นคนชอบแต่งตัวเซ็กซี่ ไม่มั่นใจในตัวเอง วาเป็นคนไม่ค่อยชอบดูแลตัวเอง กินดึก กินจุกจิกอีกยิ่งทำให้ตัวเองแบบอ้วนขึ้น แล้วก็จะมีปัญหาส่วนเกินเยอะ ยิ่งตอนเนี้ยวามีปัญหาส่วนเกินเรื่องต้นขา วาเป็นคนชอบแต่งตัวเซ็กซี่ ชอบใส่ขาสั้น ชอบใส่บิกินี่ ปัญหาพวกเนี้ยมันทำให้วารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองมากๆ ก็เลยต้องมาหาตัวช่วยที่นี่ค่ะ ไม่เคยเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าปัญหาเนี้ยตอนแรกมันยังไม่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรา ก็เลยมองข้ามจุดนี้ไป แต่พอมาถึงช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าไปเที่ยวบ่อยขึ้น หรือต้องไปทำงานถ่ายรูปชุดเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัญหาของเราแหละ เลยต้องหาตัวช่วย ก็วาได้ไปเดินที่เซ็นทรัลลาดพร้าว ก็ไปเจองานอีเวนต์ของ The Touch Clinic ก็เลยรู้สึกว่าอยากลองมาใช้บริการ เพราะว่ารู้สึกว่ามีเซเลบคนดังต่างๆ หรือคนที่วารู้จักเองอะก็ไปใช้บริการที่นี่กัน ก็เลยอยากมาลองดู เพราะว่ามีความน่าเชื่อถือและมีความมั่นใจนั่นแหละค่ะ ก็ตรงที่วาอยู่นะคะ ใกล้กับทางคลินิกมากๆ วาก็นั่งแกร็บมานะคะ ก็หรือถ้าเกิดใครมีรถส่วนตัวก็ขับมาได้เลย เพราะว่าสะดวกสบายมากมีที่จอดรถด้วยค่ะ ดีมากๆเลยแบบว่าสวยหรูดูแพง แล้วพนักงานก็ดีค่ะ ต้อนรับดีมาก